สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ ดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมหลังจากที่จริงต้องเป็นวันหยุดนะครับพี่ๆพอดีเมื่อวานไปเช่าพระมาหลายเจ้ากลับไม่ทันนะพี่ๆก็เลยมาลงวันนี้แทนนะครับเมื่อวานหยุดไปแล้วนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับ 0817941656 นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆบางอย่างก็ต้องขออภัยนะครับบางอย่างก็บอกราคาบางอย่างก็ไม่ได้บอกอยากให้ท่านที่สนใจจริงๆนะครับหลังไมค์กันเข้ามานะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ ห้ามพลาดรับชมนะครับพี่ๆมีของเก่าๆบ้านๆเลยนะพี่ๆได้มาและก็มีชุดหลวงพ่อเพี้ยนแบบเหรียญสวยๆหายากนะครับห้ามพลาดรับชมนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่ม ชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม องค์แรกของวันนี้นะครับพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครูบาศรีวิชัยเนี่ย สวยเดิมๆเลยนะพี่ลมดำแบบโอ้โห ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผม วัดพันอ้นนะพี่ๆเชียงใหม่ 2512 นะครับถือว่าเป็นเหรียญยุคเก่าอยู่นะพี่ๆพิธีปลุกเสกโหยิ่งใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสายเหนือนะครับผมดูง่ายมากๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับนี่เหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ๆนี่รมดำเดิมๆเลยนะครับดูง่ายมากๆนะครับดูตัวตัดนี่จบเลยนะพี่ๆหูปิ้นนะครับผมนี่ปีเก่าเลยนะครับ2512เหรียญคือเดิมเลยนะพี่ๆท่านใดมีมุมมีทาง ก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่รมดำแบบโอ้โหน่าเก็บมากเลยนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะครับแห้งๆประหลอดเลยนะพี่ๆนี่ ดูง่ายสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเอียงให้ดูนะพี่ๆนี่ เดิมจริงนะครับเส้นสายรายละเอียดสายฝนนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับนะถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บพิธีใหญ่นะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆอันนี้โอ้โหอันนี้เก่ามากเลยนะพี่2497เป็นเหรียญกระไหลทองมีแพรโบเดิมๆด้วยนะครับผมแต่ผมว่านะสมัยก่อนเขาคงปลุกเสกด้วยเกจิเก่านะพี่ๆเป็นเหรียญนี่นะครับ2497ที่ลึกในงานบรรจุอัฐิ บุปชนนะพี่ๆ11 เมษายน97นะพี่ๆอันนี้เราซื้อไว้ดูเป็นเหรียญเก่าได้เลยนะพี่ๆคือแบบว่า นาเกะถือว่าเป็นเหรียญที่ไว้ศึกษากะไหลศึกษาอะไรได้นะพี่นี่พศลึกนะปี 2497 นะครับผมเป็นเหรียญเก่านะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้คือมีโบเดิมๆเลยนะพี่กระไหลทองแบบแชมป์ แชมป์แชมป์เลยนะครับเป็นเหรียญบุพชนนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับเนี่ยเดิมเลยนะพี่ๆอันนี้แพรแถบโอ้โหคลาสสิกมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นเหรียญเก่านะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธยอดฟ้านะครับวัดเชตุพนเนื้อเงินแท้นะพี่ๆปี 2510โอ้โหอันนี้พิธีใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่ปกติเราเจอเนื้อธรรมดานะครับเหรียญวัดเชตุพนนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะพี่ๆนี่อันนี้ดูจมูกเนี่ยเงินดูง่ายเลยนะพี่เป็นเงินเก่าเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมเนี่ยเหรียญสวยกิ๊บเลยนะพี่ๆและปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผม องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ3รอบนะครับผมนี่องค์นี้คลาสสิกดีจังเลยนะพี่ผิวแบบหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับผมปี 2506โหเกจิปลุกเสกเยอะมากนะครับทหารตำรวจใช้กันอยู่ประจำนะพี่ๆนี่อันนี้คือแบบบ่งบอกถึงความเก่าพระไม่ได้ใช้นะพี่ๆแต่แบบว่าเก็บอยู่ตามกระป๋องตามอะไรนะขึ้นสานะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ ยินดีแบ่งปันนะครับผมเหรียญดูง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ปี06นะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นพระกีบบัวหลังปิดตาปกติเราเจอเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆอันนี้ขึ้นไข่แมงดาไข่เดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับผมข้างหลังก็จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆ พิมพ์เดียวก็พวกหลวงปู่บุญเลยนะผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับไข่นี่บึกเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระกีบบัวหลังปิดตาเก่าๆเลยนะครับผมนี่เนื้อชินเขียวนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสวยมีหน้ามีตาด้วยนะพี่ๆและอันนี้เป็นพระประหลอดเก่าเลยนะพี่ๆนี่เดี๋ยวดูนะครับอันนี้พระประหลอดเก่าสมัยก่อนนะพี่ๆพระอาจารย์ที่จะเล่นแร่แปรธาตุทำประหลอดได้นี่ต้องโหต้องมีวิชาขั้นสูงนะพี่ๆเนี่ยอันนี้สวยมากๆเลยเป็นพระพุทธนะครับ โอ้จะซูมยากนิดนึงนะพี่ๆได้แล้วครับ เป็นเนื้อประหลอดเก่าๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับนี่ดูง่ายเลยนะพี่ๆถือว่าเป็น เข้มขลังนะครับพี่ๆเนี่ยสวยงามมากๆพระคือเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับชอบเก็บได้นะพี่ๆแล้วก็ปิดตานะครับอันนี้เขาก็เล่นเป็นปิดตาเมฆพัดพวกหลวงพ่อเดิมอันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ปกติเขาจะมีเล็กกับใหญ่ที่ผมเคยได้เล็กๆกันนะพี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ดิอันนี้คือเขาไม่ได้ใช้นะครับพี่ๆคือแบบดูดิ ขี้ฝุ่นขี้ยุงอะไรเต็มเลยนะพี่ๆอยากใหญ่ขึ้นเลยนะครับผมนี่อยู่ในกระป๋องเลยนะครับความสวยเลยอยู่เดิมๆนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับไอ้รอย ลานๆด้านนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของอายุพระเขาได้นะพี่ๆและอันนี้ด้านอีกด้านหนึ่งสมบูรณ์ไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับปิดตาเก่าๆนะครับเบกพัดนะครับผมองค์ต่อไปอันนี้มีพี่ๆถามกันมาเมื่อวันนั้นได้มาคู่นะครับเป็นพวกลูกแป้งพวกอะไรนะครับนี่เก่าๆเป็นเนื้อดินนะครับวันนี้ได้มาอีก2องค์นะพี่ได้มาอีก1องค์นะครับเป็นองค์ติดคู่อย่างนี้นะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามเข้ามานะครับเอาไม่แพงนะพี่เอา400นะครับผมและอันนี้นะครับเป็นพระประธานพรนะครับพ่อใหญ่อินแปงนะครับพี่ๆปกติเราจะเจอพิมพ์สมาธินี่อันนี้เป็นพิมพ์ ประธานพรนะพี่ๆสวยเดิมๆเลยนะครับอันนี้น่าเก็บมากๆเลยนะครับพระคือแบบโอ้มีหน้ามีตานะครับฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขยับไมค์หน่อยนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูอันชิ้นต่อไปเลยนะได้มา2แผ่นเลยนะพี่ๆเป็นแผ่นปั๊ม ยันหลวงพ่อโอภาสีนะพี่ๆเป็นแผ่นพลาสติกนะครับนี่อันนี้ก็โอ้โหนี่เก่านะ24น่าจะ9กว่านะครับพี่ๆนี่มีมาด้วยกัน2ชิ้นนะครับนี่เป็นแผ่นยันแบบบ้านๆเลยเป็นแผ่นพลาสติกนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะพี่ๆอันนี้ทันหลวงพ่อนะครับผมในเล่นหามาตรฐานนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับสภาพสวยแชมป์เลยนะมี2แผ่นเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้พระพุทธ25ศตวรรษเอาองค์นี้เอาไม่แพงนะพี่เอา300พอนะ อันนี้ อยู่ในบ้านแบบอยู่ในกระป๋องหิ้งๆเลยนะพี่ๆอันนี้มีรอยคราบปวกเลยนะครับผมปลุกเสกพิธีใหญ่ปี 2500 108คณาจารย์นะพี่ๆนี่ดูง่ายมีเดือยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับ นี่อันนี้แบบหิ้งจริงนะพี่ๆดูนี่คราบปวกคราบอะไรนะครับผมนี่บ้านๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ลองสอบถาม add ไลน์มาหรือโทรมาได้เลยครับและนี่ได้สมเด็จตาแผ่นดินมาพี่ๆสั่งกันหลายท่านนะครับอยู่ในกรอบเก่าเลยวันนี้ได้มา1องค์นะครับนี่หลังตาแผ่นดินอันนี้ได้มาแบบบ้านๆนะครับท่านใดชอบสะสมสายนี้นะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สภาพสวยนะพี่ๆอยู่ในกรอบเก่าๆวินเทจโบราณเลยนะครับผมนี่ หลักร้อยเบาๆนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อขอมลงทองมานะครับสมเด็จลงทองสวยๆเลยนะพี่ๆอันนี้ปกติเราจะได้แต่เนื้อดินธรรมดานะครับอันนี้ทาทองอยู่ในพลาสติกเก่านะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมและอันนี้นี่หายากมากเลยนะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อขอมนะครับจีวรเหลืองหลังตะกรุดเลื่อมเดิมจากวัดนะพี่ๆนี่โอ้ปกติเราผมเพิ่งเคยได้นะพี่ๆแบบเป็นหลังตะกรุดอย่างเงี้ยครับผมนี่หลวงพ่อท่านเข้มขังจริงนะครับพี่ๆหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวหรือวัดโพธารามนะครับผมว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปเลยนะพี่ๆเก็บได้เก็บนะครับแล้วก็ใช้ดีมากๆนะพี่ๆปกติไม่ต้องไปใช้แพงมากเลยนะครับผมนี่น่าเก็บนะครับแล้วก็พระพุทธโคดมองค์นี้นี่เด้งเลยได้มาบ้านเดียวกันเลยนะพี่ๆนี่อันนี้เด้งๆเลยนะครับให้ดูนะครับจมูกปากหน้าตานี่คือสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ปี05นะพี่ๆนี่เนื้อหานี่โหหลังยัน5นะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่มาแบบบ้านๆเลยนะครับผม สภาพสมบูรณ์เลยนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับออกทางเพชรบุรีนะพี่ๆพศเก่าด้วยนะครับผมนี่อันนี้เกจิปลุกเสกเยอะนะพี่ๆนี่สภาพสวยเหรียญเขาจะเป็นกระไหล่ทองนะพี่ๆแต่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงพ่อฤทธิ์วิทยานนะครับศักดิ์สิทธิ์นะพี่ๆอันนี้จะเป็นงานผูกพัทธสีมาวัดทรงธรรมนะครับเขาย้อยเพชรบุรีปี09นะพี่ๆนี่หลักร้อยเบาๆกระไหล่เดิมๆเลยนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับแล้วอันนี้ก็ได้พระเพชรบุรีมา2ชิ้นเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็เหรียญเล่นเลยนะพี่ห่วงเชื่อมเก่าปี9กว่าได้นะครับพระศรีวิชัยมงคลนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนี่ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ผิวกลับคลาสสิกมากๆเลยนะครับด้านหลังก็เหลืองเดิมๆเลยนะครับผมนี่ห่วงเชื่อมนะพี่ห่วงเชื่อมก็บ่งบอกถึงว่าปี9กว่านะครับผมนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับท่านใดรู้จักนะครับพระศรีวิชัยมงคลนะครับน่าจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทางเพชรบุรีนะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญเล่นเลยนะพี่ๆลองหาข้อมูลน่าเก็บมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนนี่อันนี้หายากอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อชนวนนะพี่ๆเนื้อชนวนจะหายากกว่าเนื้อปกตินะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนเสมารุ่นปราบมารนะครับมีโค้ดนี่สวยมากๆเลยนะครับผม ปราบมารชนะมารนะครับพี่ๆอันเป็นรุ่นนิยมนะครับชนะมารอายุวัฒนมงคลนะพี่ๆปี เดี๋ยวก่อนนะครับปี59นะพี่ๆนี่สวยมากๆเป็นเนื้อหายากน่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเนี่ยสวยมากๆเลยจมูกโด่งเลยนะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อหายากนะพี่ๆจะมีเนื้อทองแดงธรรมดาก็มีนะครับมีมา2เหรียญเลยนะพี่โอ้โหนี้ปกติผมจะเคยได้อะไรนะปราบมารพี่ปราบมารอันนี้ชนะมารนะพี่ๆสวยกิ๊บเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับเนี่ยแล้วก็สัญลักษณ์ด้านหลังก็บ่งบอกดูโหความหมายนะครับเข้มขลังจริงนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมและเป็นเนื้อที่หายากนะครับมีโค้ดตอกมีอะไรนะครับผมนี่จมูกโด่งผิวพรรณวันนะคือแบบแชมป์นะพี่ๆสวยแชมป์เลยนะครับพระพวกนี้นะครับ อยู่ในซองเดิมๆนะพี่ๆแต่นี้คือซองมันเก่าผมก็เลยต้องแกะออกนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกริ่งนะครับพระกิ่งชัยวัฒน์พระกิ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นเจริญพรนะพี่ๆปี54นี่อันนี้หายากมากๆเลยนะพี่ๆครบชุดนะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์นี่สวยเดิมๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงดีกว่านะพี่ๆเนาะดูพระกิ่งหน่อยดีกว่าเนี่ย เดิมๆเลยนะพี่ๆเนี่ยสวยงามนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมถือว่าเป็นพระกิ่งที่แบบครบชุดอย่างนี้นานๆจะมานะครับนี่พระกิ่งวิมลสมณวัฒน์นะครับมีหมายเลข3362นะพี่มีโค้ดตอกนะครับนี่ ดูง่ายมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับพระพวกพ่อเพี้ยนนี่น่าเก็บจริงนะพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญไตรมาสนะครับเนื้อ3กษัตริย์ปี50จะได้มาทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่ๆนี่เป็นเนื้อ3กษัตริย์อย่างนี้นะครับซองเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับด้านหลังก็จะเป็นเสือนะพี่ๆนี่โอ้โหแชมป์เลยนะครับผมท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดในชุดหลวงพ่อเพี้ยนวันนี้นะครับเจ้าของไปจองมาจากที่วัดทางนั้นนะพี่ๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กก็สวยเมื่อกี้พิมพ์ใหญ่นะครับเหมือนกันนะครับผมท่านใดยกคู่ก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษว่ากันนะครับผมนานๆมานะครับและได้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ด้วยนะครับแล้วก็ได้รูปหล่อ49เป็นหล่อโบราณนะพี่ๆถือว่าเป็นรูปหล่อที่น่าเก็บนะพี่ๆเป็นหล่อโบราณนะครับผม นี่สวยไหมครับพี่ๆนี่ซองเดิมโอ้โหผิวนี่คือคลาสสิกมากเลยนะครับอันนี้เนื้อแบบคลาสสิกแบบลงหินเก่าเลยนะพี่ๆหล่อโบราณอยู่ในซองเดิมๆนะครับเนี่ยแท้ดูง่ายนะครับมีโค้ดตอกด้านหลังนี้นะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็มีเตารีดนะครับนี่เตารีด2องค์เลยนะพี่ๆเตารีดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผม นี่ซองเดิมอะไรเดิมนะครับท่านใดพลาดคลิปนี้พ่อเพี้ยนเด็ดๆหลายชิ้นนะท่านใดพลาดก็โอ้โหหาโอกาสอย่างนี้ยากเลยนะครับที่จะมา แบบบ้านๆแบบไม่ได้ใช้นะพี่ๆพระคือไม่ได้ใช้อย่างนั้นเลยนะพี่ๆผมไปเช่ามาเมื่อวานเนี้ยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับท่านใดนะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆถ้ากลัวไม่ทันนะครับท่านใดปิดทันไม่ทันก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านยังไงก็ฝากทักทายกันนะพี่ๆฝากคอมเมนต์ทักทายกันพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆสวัสดีครับขอบคุณครับ